รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะและที่นี่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะที่มีการรวบรวมพันธุ์กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ไว้ที่นี่นะคะนอกจากนี้ที่นี่เขายังมีกิจกรรมด้วยซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในค่ะ
กล้วยคือผลไม้พื้นบ้านที่หลายๆบ้านมีไว้บริโภคค่ะ เป็นไม้ล้มลุกขนาดใหญ่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น ตั้งแต่ผล ลำต้น ใบ มีสรรพคุณทางยาสามารถทานได้ทั้งดิบและสุกค่ะ ที่สำคัญนะคะ กล้วยของบ้านเรามีหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งประโยชน์และรสชาติที่แตกต่างกัน และนอกจากจะมีไว้รับประทานแล้วนะคะ กล้วยยังสร้างรายได้มหาศาลอีกด้วยกล้วยสายพันธุ์ที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาด สายพันธุ์ที่หายากหน้าตาจะเป็นแบบไหน ที่ที่เรามาอยู่ในตอนนี้รวบรวมไว้ให้ได้ชมค่ะ มาจากที่ไหนบ้างไกลขนาดไหน ต้องไปดูกันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมสวนกล้วยนะคะ เราไปติดตามที่มาของสถานที่แห่งนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็เนื่องจากพระเดชพระคุณพระธรรมพุทธิมงคล เจ้าวาดวัดป่าเลไลวรวิหาร ท่านได้ดำริว่าที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ ที่ทิ้งขยะของชุมชนของหมู่บ้าน แล้วก็เป็นที่รกร้าง ไม่สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้ แล้วก็ ที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีต้นทูบนะครับมีต้นทูบถึง ฤดูกาลต้นทูบออกดอกนะครับ ดอกทูบเนี่ย จะปลิว ในบริเวณชุมชน โดยเฉพาะโรงเรียนการสูตรศึกษาลัยเนี่ย เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเด็กเป็นพันคน ดอกทูบเนี่ยเข้าไป โดยผลกระทบต่อเด็กนักเรียน เลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคล ก็ มอบให้ผมในฐานะเป็นไวยาวัจกรนะครับ ให้ประสานกับ รถไฟหรือการ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อขอเช่า พื้นที่ดังกล่าว เพื่อจะพัฒนาจากที่รกร้าง ที่บ่อ ที่ทิ้งขยะให้เป็นที่ท่องเที่ยว เลยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ พัฒนาที่ทั้งหมดเนี่ยสิบแปดไร่นะครับ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ดำริว่าอยากให้เป็น โคกหนองนานะครับให้มีโคก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่เกี่ยวกับเป็นสำนักงานร้านค้านะครับ เลยก็ พระเดชพระคุณก็ได้ดำริอีกครั้งหนึ่งว่า ส่วนที่เป็นโคกเนี่ยให้หาสายพันธุ์ของกล้วย นะครับสายพันธุ์ของกล้วยเนี่ย ในศูนย์รักพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีเนี่ย มีประมาณร้อยกว่าสายพันธุ์ นะครับ โดยแต่ละสายพันธุ์เนี่ย เอามาจาก ทั่ว ทั่วประเทศนะทุกภาคนะฮะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราทราบเรื่องราวความเป็นมาของที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในค่ะว่าด้านในมีกิจกรรมอะไรให้เราเข้าไปดูกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือคุณพี่ฤทานนท์สมงามหรือว่าพี่โกยนะคะที่วันนี้จะพาเข้าไปดูในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนื้อที่เท่าไหร่คะ
เนื้อที่ที่ปลูกกล้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
รวมๆแล้วประมาณสิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่ในการปลูกกล้วยมีกี่สายพันธุ์ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ณตอนนี้อยู่ประมาณร้อยกว่าประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดสายพันธุ์
โอ้
ใช่ครับ
กล้วยนี่คือกล้วยบ้านเราทั้งหมดเลยหรือว่านำเข้ามาจากที่อื่นด้วย
มีกล้วยนำเข้าด้วยกล้วยบ้านเราด้วยครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนให้เป็นไกด์พาเข้าไปด้านในหน่อยนะคะจุดแรกที่จะไปคือจุดไหนคะ
ได้ครับ นี่ก็ได้ครับเนี่ย อันเนี้ย
ฮะมันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เนี่ยครับ
<laughs> อันนี้
อันนี้พี่เคยเห็นป่ะครับ
ไม่เคยค่ะ
อันนี้เป็นกล้วยคุณหมิง
กล้วยคุณหมิง
ถ้าชื่อภาษาไทยคือกล้วยดารารัศมีครับ
ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นของบ้านเราเหรอคะ
เป็นของประเทศจีนครับอันนี้
ประเทศจีน
ใช่ ดอกนี้จะติดอยู่อย่างเงี้ยประมาณหกเดือนครับ
อืม
ใช่
เขามีช่วงเวลาของเขาไหมว่าเขาจะออกช่วงไหนยังไง
ก็เต็มที่ของพันธุ์กล้วยประมาณหกเจ็ดเดือนอ่ะถึงจะแตกหมดแตกปีอะครับ
ค่ะ
กล้วยตั้งท้องอะครับ
เขามีเป็นผลไหมทานได้ไหมหรือว่าเป็นแค่ดอกสวยงาม
ผลเป็นใช่ครับ ไม่นิยมปลูกเป็นประดับ
ประดับเฉยๆอันนี้เขาดูแลยากไหมคะ
ใช่ครับ ยากไหมก็ไม่ค่อยยากครับ แต่ว่า นานพอสมควรกว่าจะติดนะครับ
อืมอันนี้เข้ามาปากประตูก็เห็นแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
สิ่งที่เราจะหาชมได้ยากอ่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่าค่ะพี่โกย
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับผม
ซุ้มอันนี้เป็นซุ้มอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นส่วนใหญ่ปลูกเป็นอัญชัน
ค่ะจากที่เราได้ฟังทางด้านของท่านประธานศูนย์กล่าวมาก็คือว่าที่เนี่ยมีการรวบรวมสายพันธุ์กล้วย
ใช่ครับ
เอาไว้หลังจากพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จนตอนนี้กลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับ
ปกติแล้วเวลานักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ สายพันธุ์กล้วยหรือยังไง
หลักๆเลยก็สายพันธุ์กล้วยครับกล้วยคือคือกล้วยในประเทศไทยเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วมีทั้งหมดสามร้อยกว่าชนิดครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แต่มันบางสายพันธุ์เนี่ยมันก็เริ่ม สูญพันธุ์เริ่มอะไรออกไปมั่งแล้วครับ
ค่ะเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะระหว่างที่เราเดินผ่านซุ้ม ตรงนี้ก็จะมีเป็นแหล่งน้ำ
ใช่ครับ
เป็นเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมคะพี่โกย
ใช่ครับเลี้ยงปลาครับ
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรอะคะ
ปลาเบญจพรรณนะครับปลาสวายปลาดุกปลานิลปลาทับทิมมีหมดนะครับ
อืม
ใช่
แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้า
ก็เป็นร้านค้าพวก ใช่ครับวิสาหกิจชุมชนพวกชาวบ้านอะไรมาขายของ
ค่ะ เนื้อที่ขนาดนี้เนี่ยเรามีการแบ่งสัดส่วนในการดูแล จำได้ไหมคะว่ากล้วยต้นไหนคือสายพันธุ์อะไรเพราะมันมีเป็นร้อยชนิดอะ
ผมถ้าผมเองอ่ะพอพอจำได้ทั้งหมด
ค่ะ พอจำได้นะ <laughs> คำว่าพอจำได้นะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วจะมีใครบ้างที่จำได้ทั้งหมดเนี่ยหรือว่ามีการติดป้ายไว้บอกไว้
มันก็มีติดป้ายด้วยครับแล้วก็มีสายพันธุ์ที่ไม่ติดป้ายครับ
ค่ะ ค่ะแล้วสายพันธุ์ไหนหายากสุดอะคะ
หายากสุดตอนนี้นะครับที่เอาเป็นยากๆเลยก็ สายพันธุ์สายพันธุ์แท้พวก พวกกล้วยนาคทองผาภูมิเป็นนาคยักษ์ครับแล้วพวก
ค่ะ
ตอนนี้สายด่างกำลังนิยมกันเลยครับ
ค่ะดังนั้นเดี๋ยวพาไปดูเนาะอันนี้เราจะขึ้นไปดูอะไรเอ่ย
ใช่ครับ ก็ไปที่แปลงกล้วยครับใช่อันนี้
แปลงกล้วยเราจะได้ไปดูใช่ไหมที่หายากสุดอ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนนะคะไปค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนสะพานเนาะค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะคะพี่โกย
ใช่ครับ <laughs> สูงอยู่ครับ
สูงอยู่แต่ว่ารองรับน้ำหนักได้อันนี้เป็นสะพานเขามีชื่อด้วยนะสะพานบอกรักนะให้เราได้ชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้แต่หนูเห็นว่าด้านหลังเราเนี่ย
ใช่ครับ
มีเป็นดงกล้วยแล้วก็มีเป็นเรือ
ใช่ ใช่
ตรงนี้นักท่องเที่ยวเขาจะมีกิจกรรมยังไงบ้างคะพี่โกย
ก็มาพายเรือครับใช่ส่วนใหญ่เย็นๆนะฮะจะมีคนพายเรือเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีเยอะอยู่
เส้นทางยังไงบ้างกี่กิโล
ก็วนไปรอบแปลงกล้วยครับผม แล้วตามที่ข้างๆครับตรงนี้เป็นดงที่เป็นนกกระจาบสีทองครับมาอยู่ที่นี่เยอะมากครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็คือนอกเหนือจากจะได้ชมพันธุ์กล้วยแปลกๆแล้วก็ให้อาหารปลา
ใช่ ใช่ดูนกใช่ดูให้อาหารปลา
ชมนกด้วย
ใช่ครับ
ปกติแล้วเขาจะช่วงไหนคะช่วงเช้าช่วงเย็น
เย็นครับส่วนใหญ่คนมาเย็น
อืมที่นี่จะมาท่องเที่ยวกันตอนเย็นๆแล้วก็ถ้าเรามองไปทางด้านนู้นก็จะเห็นอันนู้น
ใช่ วัดป่าเลไล
คือวัดป่าเลไรนะคะตรงนี้เราอยู่ด้านหลังวัดป่าเลไรถ้าเกิดมาไม่ถูกจับพิกัดมาตรงวัดป่าเลยถามได้นะคะศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยอยู่ตรงไหนนะคะมาดูได้อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
ใช่ครับผม ใช่ครับ
กล้วยกันดีกว่าค่ะเพราะว่า กล้วยเนี่ยนะต้นมันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมพี่โกย
ใช่ครับ
มันจะมีความแตกต่างเขาแยกกันยังไงล่ะเนี่ย
ใบก้านกาบ
ใบก้านกลาบ
ผลปี
ผลปี
ใช่ต่างกันถ้าเกิดมองไอเดียครับ
ถ้ามองดีๆเนี่ยมองไปพรึบเนี่ยก็พันเดียวกันหมดแล้วแหละ
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับต้นกล้วยที่หายากมากใช่ไหมคะพี่โกย
ใช่ครับ คือมันที่หายากเพราะมันเป็นนาคยักษ์
นาคยักษ์
ใช่ทองผาภูมิ
นาคยักษ์ทองผาภูมิ
จะเป็นสายพันธุ์แท้ สายพันธุ์แท้ที่ทองผาภูมิโดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะแต่ตอนนี้มันมาอยู่สุพรรณแล้ว
ใช่ ก็ ที่ผมไปเอาอะครับติดฝนอยู่สามวันนะกว่าจะออกจากป่าครับ
โอ้
ใช่
นั่นแหละมันถึงได้หายากอันนี้เขาไซส์เขานี่คือ
ถ้ามันมันอยู่คือถ้าเกิดอยู่ในป่าจริงๆอะมันจะใหญ่กว่านี้ครับผม
นานขนาดแล้ว ค่ะ
ใช่ แล้วก็พอดีมาปลูกที่เนี้ยมันสภาพภูมิอากาศดินฟ้าอากาศมันต่างกันหมดครับมีผลมีปัจจัยทางนั้นครับ
ค่ะ อืมก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นสายพันธุ์แท้มาจากแหล่งแต่ว่าพอมันมาปลูกในแต่ละพื้นที่
ใช่ ต่างกันใช่ครับ
มันก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าอย่างที่พี่โกยบอกว่าในเนี้ยมีเป็นร้อยสายพันธุ์แต่ว่าไม่ได้ปลูกเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลูกประมาณ
ก็
นี้เลย
จางย่างอากอครับใช่ประเด็นหลักๆคือถ้าเห็นเห็นปีมันเนี่ยมันจะเห็นชัดมันจะเป็นสีนาคอะครับ
อย่างละกอ อืม ค่ะ
เนี่ยอยู่ทางเนี้ยครับ
อ๋อ
ใช่แล้ว
จะออกมาแบบนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เดินมาดูทางนี้
ใช่ครับ <laughs> เห็นไหมครับ
เห็นไหม ด้านบนจะเป็นสีสีหน้า
ใช่
อ่ะอันนี้ หนึ่งชนิดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะคะ
ดามิโดนะครับ
ดำอินโดไปตามมาค่ะ ดำอินโดหน้าตาเป็นไงตานีดำใช่ไหมคะ
ผมเรียกตานีดำดีกว่าครับเรียก ใช่
อันนี้คือตานีดำ
ใช่ครับ
โหต้นใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ได้คะ
อันนี้ผมเอาจากแม่โจ้มาอันนี้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ใช่ ปีนะครับ
เสาะแสวงหากล้วยเนี่ยไกลสุดเนี่ยที่ไหน
ก็ไปสุดทั่วประเทศนะครับ
ไปสุดของแทบจะทุกจังหวัด
ใช่ใช่ครับ
เพื่อไปเอากล้วย
สายพันธุ์แท้ครับใช่
สายพันธุ์แท้มาปลูกในพื้นที่
ใช่เพราะว่าอย่างอย่างกล้วยนาคต้นนั้นนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วพี่หันไปดูกล้วยนาคข้างๆอ่ะมันจะเตี้ยเพราะพลังพันธุกรรมที่เขามาแปลงแปลงแล้วเนี่ยให้มันเป็นสายพันธุ์เตี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไปเป็นพวกนาคค่อมนาคสายน้ำผึ้งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์ที่ที่หายากนะคะโหต้น
ใช่นอหนึ่งหลักหมื่นครับต้นเนี่ย
โหใหญ่มาก
การซื้อขายครับ
แต่อันนี้ไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายนะปลูกไว้เพื่อการอนุรักษ์นะคะคุณผู้ชม
ยำยำมารักนะครับ
<laughs> อนุรักษ์นะห้ามลัก
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูอะไรนะ
นกกล้วยน้ำว้าค่อมด่างครับ
กล้วยน้ำว้าค่อมด่างกำลังได้รับความนิยมได้อะไรดังๆเนี่ย นี่ระหว่างทางที่เราเดินมานี่ก็จะมีกล้วยหลากหลายสายพันธุ์นะคะโอ้ยทีนี้หนูสงสัยนิดหนึ่งในส่วนของการปลูกกล้วยที่เนี่ยมันมีเยอะมากผลผลิตที่ออกมาเนี่ยเรานำไปไหนอะคะ
ใช่ครับ ส่วนมากก็จะให้คนที่มาเที่ยวได้กินกันนะครับได้ทานแล้วก็เก็บไว้ให้คนที่มาได้เห็นว่า สายพันธุ์เนี้ยรูปร่างของผลกล้วยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อืมก็คือเข้ามาในนี้คือนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาได้เองอิสระ
อิสระครับ
แล้วก็ หยิบทานได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ถ้าสุกก็กินได้ครับ
ไม่ไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้น
ไม่ไม่มีครับ
ก็คือทานได้เลยอยากจะทานชนิดไหนอยากลองดูแบบไหนก็ได้แล้วอุ้ยนี่มีตรงหน้าเรานี่มันยาวขนาดนี้
ใช่ ใช่
นี่อะไรอ่ะ
คือ เราไม่ได้ตัดปีครับ
นี่กล้วยพันธุ์อะไรอะคะ
อันนี้เป็นน้ำว้าพันราชินีครับ
น้ำว้าราชินีหู
ใช่
ยาวมาก นี่มันจะสูงกว่าหนูอีกแล้วเนี่ย
คือตามปกติอะคนถ้าทั่วไปเขาตัดตัดแล้วเพื่อให้ลูกใหญ่แต่อันนี้คือเราปล่อยโชว์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือการรักษากล้วยครับถ้าอยากให้กล้วยผลใหญ่เนี่ย ก็ต้องตัดปีที่มันขนาดตัดปีพอมาแล้วตัดเลย
ค่ะ
แล้วก็ รอบต้นนะครับที่เป็นนอที่ขึ้นมาที่แทงขึ้นมาครับเขาจะเหลือไว้แค่ต้นเดียวและตัดต้นอื่นออกหมด
อืม ค่ะ
เพื่อเลี้ยงให้ผลกล้วยใหญ่
โอ้
ใช่ครับ
การปลูกกล้วยบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องกล้วยๆเนาะ
ไม่กล้วยครับ
ต้องก็ต้องดูแลเนาะ
<laughs> อย่างที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นในนี่ครับเป็นบ่อขยะเนี่ยดินเสีย
ค่ะ
ใช่ผมส่งเขาแลบตลอดแทบทุกเดือนนะครับ
ค่ะ ทำไมพี่โกยถึง มีความรู้หรือว่าชอบเรื่องของกล้วย ทำไมถึงคิดจะศึกษาตรงนี้เป็นพิเศษอะคะ
ก็คือท่านตอนแรกเมื่อก่อนทางเนี้ยทำงานวิจัยของท่านพระครูครับ
ค่ะ
ท่านพระครูเรียนด็อกเตอร์
ค่ะ
แล้วก็ทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับกล้วย
ค่ะ
แต่ท่านก็ให้ผมมาช่วยแต่ผมไม่ได้จบเกษตรนะผมเรียนรัฐศาสตร์
อืม
แต่ก็มาทำเกษตร
มันมันมันไปกันคนละทางนะ
ใช่ครับ
<laughs> มันไปกันคนละทางนะ
ใช่ครับ
แต่ก็มาทำเรื่องกล้วยแต่เราจะเห็นนะคะคุณผู้ชมระหว่างที่เราเดินชมพันธุ์กล้วยต่างๆเราก็จะมีเป็นตุ๊กตา
ใช่ครับ
เป็นแลนด์มาร์คให้ได้ถ่ายภาพ
ครับเดี๋ยวมาดูน้ำว้าค่อมด่างครับอันนี้เป็นน้ำว้าค่อมด่างครับ
หลายๆจุด อันนี้คือ น้ำว้าค่อมด่างเราดูอย่างไร
ใช่ เนี่ยครับดูง่ายๆคือดูใบ
ดูใบอย่างเดียวเลย
เห็นไหมครับ
การที่เขาเป็นด่างเนี่ยค่ะ มันเป็นสายพันธุ์ของเขาหรือว่ามันเกิดจากอย่างไรคะ
ถ้าเริ่มเริ่มแรกของกล้วยด่างก็คือเกิดจากการผิดเขาเรียกอะไร ผิดทางพันธุกรรมอะครับใช่ทำให้เกิดด่างมันคือเขาพูดง่ายๆคือกล้วยไม่สมบูรณ์
ค่ะ แต่มันกลับมีราคา
ใช่
และได้รับความนิยม
ใช่ครับ
มันได้รับความนิยมแบบนี้มานานหรือยังคะ
<laughs> ก็
ในการเป็นอะไรด่างๆแบบเนี้ย
ถ้าถ้ากล้วยนะครับถ้ากล้วยก็อยู่ช่วงปีนี้เองครับที่กระแสมาแรงมากครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้ำว้าค่อมด่างเนี่ย พีคสุดๆเลยตอนช่วงนี้ใหม่ๆครับก็สามสี่แสน สภาพสวยๆนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่น สภาพแบบว่าพอประมาณนะครับ
แล้วอย่างนี้อะ
อย่างเงี้ยต้นแม่ครับ
ต้นแม่นี่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ถ้าขุดยกถ้าขุดยกยกยกกอนะครับยกต้นแม่เนี่ย
ตีไม่ได้
ก็เคยอย่างเนี่ยขุดนอนเนี่ยกอนี้ไปเนี่ย มีคนมาซื้อไปสามแสน แต่ว่ามันมีนอกเยอะเห็นไหมครับ
อันนี้
เขาพูดนอกไปเขาคุ้มแล้วครับ
มีไว้เพื่อศึกษานะคะคุณผู้ชม
ใช่
เราดูจากใบด้านบนนี่คือด่างชัดเจนมาก
คือ คืออย่างยังไงดูกล้วยด่างครับพี่ต้องดูจากก้านเห็นไหมครับ
ค่ะ อ๋อ อ่ะมาดูใกล้ๆ
พี่ต้องมาดูกันมันต้องมันมันจะมันจะลายตั้งแต่โคนขึ้นมาเลย
ค่ะ
มันเป็นเส้นขาวๆไหมครับ
แล้วเราเขาจะจะเห็นตั้งแต่เล็กๆเลยไหมอ่ะ
เห็นเล็กๆครับ
ถ้าคือด่างนี่คือต้องดูเล็กๆก็คือเห็นแน่นอน
ใช่ครับ เห็นครับอย่างน้อยเนี่ยสักสี่ห้าเดือนเนี่ยเห็นชัดแล้วครับ
ไม่ใช่ว่าอ่อนๆแล้วสีเพี้ยนนะแล้วโตขึ้นมาเขียวปีเลยนะ
ไม่ครับมัน มันมีกล้วยน้ำว้าบางพันธุ์ที่คือว่าที่ออกมาแล้วเป็นใบมันลาย
ค่ะ
มันก็มีครับแต่ว่า
ค่ะ
ต้นไม่ลาย
ค่ะ
อ่าถ้าด่างคือต้องดูตั้งแต่เส้น
ดูตั้งแต่เส้นของต้นเลยเส้นเลยขึ้นมานี่แล้วก็ดูก้าน
เส้นกล้วยใช่ครับ แล้วมันจะมาที่ก้าบ ใช่ดูก้านเนี่ยครับขึ้นไป
แล้วก็เป็นใบ
ใช่ครับ
ถ้าเห็นตรงนี้นะคะที่อ้อยืนเนี่ยจะบอกว่าใบสวยมากเลย
อันนั้นสวยครับใช่ใบอ่อน
สวยมากใบข้างบนด่างสวยมาก
คราวนี้อันเนี้ยผมปลูกในกลางแดดจัด
ค่ะ
ใช่มันก็จะไม่เห็นด่างเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าเห็นใบใหม่ถ้าพี่มามุมพี่มาถ่ายมุมเนี้ยมันจะเห็นอยู่นะครับ
ค่ะ
มันจะเห็นด่างชัดเลย
เวลาที่นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะนอกจากที่เขาจะเดินชมเองชิมผลกล้วยเองถ้าอยากเขาอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกล้วยการดูแลพันธุ์กล้วยเนี่ยเราเราสามารถให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
หนึ่งเลยคือมีมีเพจอยู่ครับเพจของศูนย์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีแล้วก็ผมจะติดเบอร์ไว้ตามมุมเบอร์ผมครับอยู่ตามโอท็อปอยู่ตาม
ค่ะ
สถานที่ต่างๆครับแต่เป็นจุดๆนะครับมีเบอร์ผมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะโทรถามโดยตรงมากกว่าครับ
ค่ะก็คืออยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยนะคะก็สามารถโทรถามพี่โกยได้อ่ะเดี๋ยวเราให้ชมภาพบรรยากาศโดยรวมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดเป็น
ใช่ครับ คุณช้างครับ
ศาลาคุณช้าง
คุณช้างใช่
อ่ะจะมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวพาไปชมค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะพี่โกยมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นศาลาขุนช้างครับผมขุนช้างคือเป็นหนึ่งในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนะครับผม
ค่ะ
ใช่ขุนช้างก็เกี่ยวพวกการขอขอเงินขอทองไงครับการงาน
ค่ะ
คนตอนนี้คนก็เมากราบไหว้กันเยอะมากครับมาเสี่ยงโชค
แล้วทำไมถึงถึงอยู่ในพื้นที่ของศูนย์อนุรักษ์
อ่าคือ องค์นี้นะครับสมัยก่อนนะอยู่ที่ บ้านขุนช้างในวัดป่าเลไลนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่ไม่ใช่องค์เดิมที่สมัยอดีตเจ้าวาดโคซ่านะองค์นี้คือเป็น บ้านของร้านอาหาร เขาเอามามามอบให้วัดเพราะว่าที่บ้านเขาเกิดเรื่องนะครับเหมือนไปอยู่บ้านเขาแล้ว
อือฮึ ค่ะ
มีสิ่งไม่ดีครับก็เลยเอามามามอบให้วัด
อ่าค่ะ ค่ะ
ใช่หลวงพ่อก็เลยให้เอามาตั้งไว้ที่นี่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่เวลานักท่องเที่ยวมาก็จะมากราบไหว้
ใช่ ใช่ครับ
ขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นเสี่ยงโชค
ใช่เสี่ยงโชคครับตอนนี้มากัน ช่วงก่อนวันหวยออกครับคนแน่นนะครับ
ค่ะก็สามารถมากันได้นะคะนอกเหนือจากตรงนี้เรามีจุดอื่นอีกไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีสถานที่พวกท่าเรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็เดินชมนั่งกินอาหาร โซนร้านอาหารร้านกาแฟก็อยู่ข้างนอกรอบนอกที่เราเข้ามาครับจะอยู่โซนนั้นทั้งหมดจะเป็นของกินนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศโดยรวมของทั้งหมดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันค่ะว่าถ้าหากจะมาที่นี่สามารถติดต่อมาได้อย่างไรบ้างค่ะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมคะตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดนะคะที่เราจะสามารถมองวิวด้านหลังได้อย่างหูกว้างมาก
ใช่ครับ
อันนี้สวยมากแล้วก็บรรยากาศที่เราถ่ายทำตอนนี้ก็เย็นๆสบายๆนะคะทีนี้ถ้านักท่องเที่ยวจะมาที่นี่เปิดยังไงบ้างคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าอะครับถึงเวลาประมาณสองทุ่ม
โอ้ปิดมืดนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาตอนเย็นใช่ไหม
ช่วงเย็นครับใช่
ถึงสองทุ่มนะคะสามารถมาชมบรรยากาศได้กิจกรรมที่เขามาแล้วก็เขาจะสามารถได้ทำมีอะไรบ้าง
ใช่ ก็มีพายเรือเงี้ยครับอย่างช่วงไม่มีโควิดก็เสาร์อาทิตย์มีตักบาตรทางน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการ มีดนตรีนะครับที่เป็นศิลปินของเมืองสุพรรณนะครับ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้สุพรรณบุรีกำลังดันให้เป็นเมืองดนตรีของสุพรรณบุรีอยู่ครับใช่
ค่ะ เสาร์อาทิตย์
ใช่
ให้ผ่านพ้นช่วงโควิดไปสักนิดหนึ่งนะคะก็จะกลับมาเป็นบรรยากาศเก่าๆเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตลอดสองข้างทางที่เราเดินผ่านมาก็จะมีร้านค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ร้านอาหารใช่ครับ
ร้านอาหารที่ร้านกาแฟ จำหน่ายสินค้าด้วยมีของฝากของที่ระลึกด้วยไหมคะ
ใช่ครับผม มีครับผมก็พวกเกี่ยวกับพวกใยกล้วยเงี้ยครับแล้วก็มีพวกหมอนตุ๊กตาธรรมดาเลยครับประมาณนั้น
ค่ะ ก็คือมาเที่ยวแล้วมากินมาชิมมาช็อปของกลับไปได้เลยนะคะเรามีข้อมูลในการติดตามไหมคะติดตามได้ที่เพจหรือเบอร์โทรศัพท์ยังไงบ้าง
ได้หมดครับ ใช่ครับ ก็เพจคือ เฟซบุ๊กครับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีเลยครับ
ค่ะ
ใช่เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สี่ครับ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สอง หก สี่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่โกยนะคะที่พาไปดูหลายๆจุดในพื้นที่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสนใจก็มาได้นะคะเมืองสุพรรณยินดีต้อนรับอยู่ไม่ไกลค่ะมาท่องเที่ยวแล้วจะมาสัมผัสบรรยากาศความสุขได้ที่นี่นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะโอกาสหน้าจะนำสถานที่ดีๆแบบนี้มาฝากอย่างแน่นอนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ